สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้ทานเนื้อต้มกันนะคะ เราก็จะใช้หม้อที่เป็น กระทะ non-stick นี่แหละค่ะ วันนี้เรามี gift set อาหารของเรานะคะนี่ค่ะ มีเป็นเนื้อสัตว์ มี mushroom มีผักนะคะ เราก็จะใส่ผักก่อน บีบี้เขาใส่เข้าไป เพราะว่าผักอันนี้น่าจะสุกยากนะคะ หิวข้าวมาก เรียนเชิญรับประทานอาหารกับดิฉันนะคะ ที่เราบี้เพราะว่าผักมันจะได้แบบฟกช้ำมันก็จะได้อร่อย ต้มผักไปก่อนนะคะ น้ำซุปเราใส่แค่ผงปรุงรสนิดหน่อยกับน้ำตาลให้มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรม นะคะ ไม่ได้ปรุงรสชาติแบบเลิศหรูอลังการงานสร้างบุญผลิต ต้มผักก่อน อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็น มีทบอลนะคะ หรือว่าลูกชิ้นนั่นแหละ ขออนุญาตใส่มือนะคะ ใช้มือในการทำเลย รับประทานคนเดียวเหมือนเช่นเคยค่ะ เนื่องจากไม่มีเพื่อนนะคะ โอ้โห <coughs> เราจะต้มตัวมีทบอลเยอะๆเลยนะคะ หงุดหงิด ลืมไปว่าที่บ้านไม่มีตู้แช่แล้ว แล้วก็ต้มไปเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไปรับประทานในที่ทำงานต่อนะคะ ต้มเข้าไปแบบนี้เลย อีเดี๋ยวพวกเนื้อเราก็ใส่ทีหลัง ชึบ แล้วจากนั้นก็ใส่เห็ดค่ะ เห็ดเป็นเห็ดอันนี้นะคะ เราไม่ได้ซื้อมาเยอะ เราก็จะบีบน้ำเขานิดนึง ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องแคร์สื่อใดๆ ที่เราใส่น้ำน้อยเพราะว่าเรามีเห็ดเป็นส่วนประกอบด้วย เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ของเหลวจากเห็ดก็จะออกมา เดี๋ยวเราค่อยใส่เป็นเนื้อสัตว์ ต้มแม่งอย่างนี้เลยนะคะ no สน no care สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงมีเสียง ของตึกข้างบ้านเฉลิมฉลองกันอยู่นะคะ น่ารำคาญมาก เรามีเนื้ออยู่2แบบนะคะเป็นหมู3ชั้นกับเป็นสันคอหมู เราจะใส่หมู3ชั้นก่อนนะคะ เพราะว่าตัวหมู3ชั้นมันจะมีมัน ให้แบบมันซึมเข้าไปในน้ำซุปนะคะ ตัวนี้เหี่ยวแล้ว นี่ค่ะเราก็จะต้มก่อนสักพักนะคะ แล้วก็เรามีส่วนของสันคอหมูเนี่ยชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ สวยมาก เราต้องทำแอ่งให้เขาหน่อย วันนี้เราไม่ได้ซื้อน้ำจิ้มมานะคะ เราใส่แค่พริกป่นกับกระเทียมใส่น้ำมะนาวน้ำตาล กินแบบง่ายๆค่ะ ได้ยินเสียงร้องเพลงปะ นี่คือสันคอหมูของเรานะคะ เขาสุกแล้วเราก็จะแยกออกเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะทำการปิดไฟนะคะ นี่คือสันคอหมูนะคะ เห็ดเรายังไม่กล้ากิน ต้องรอให้มันเหี่ยวก่อน แล้วก็จะเขี่ยเข้าไปฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงกลางก็จะได้เป็นแอ่งสำหรับแบบ เป็นชาบูให้เรา อีตัวมัชรูมกับมีทบอลเราจะแยกไว้ฝั่งหนึ่งจริงๆมันสุกเลยนะคะมันทานได้ ขอจะดับไฟก่อนนะคะ เพราะว่าต้องการเปิดพัดลมมันร้อน เราก็จะแช่หมูไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้น นี่นะคะใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วย สักนิดนึงนี่คือวุ้นเส้นของเรา นะคะ วุ้นเส้นเราจะแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะเนื่องจากน้ำร้อนมันอุณหภูมิสูง เดี๋ยวมันก็จะสุกแล้วมันก็จะอืดขึ้นมาเราจะใส่ทีละนิดนะคะเนี่ยนะคะมันก็ยุบตัวลงไปแล้วสวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเทสนะคะจริงๆน้ำจิ้มมันไม่ได้อร่อยหรอก เพราะว่ามันเป็นแค่พริกป่นใส่น้ำปลาใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่ กาลิกหั่นนะคะสวัสดีค่ะ เราก็จะบังคับให้มันอร่อย ตักขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันร้อนมันจะทานไม่ได้ แล้วก็ลงไปแช่ กินแบบตามมีตามเกิด เอาผักขึ้นมาก่อนนะคะ มันจะได้เย็น มันจะได้ทานง่าย ตอนนี้สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือ กลัวเสียงคาราโอเกะของข้างห้องนะคะ มันเข้ามาในไลฟ์สด และพอเราจะอัพลง YouTube อ่ะ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ กลัวมาก อร่อยนะคะ เป็นการรับประทานอาหารที่ perfect จริงๆมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบ 100% แต่ว่ามันก็อร่อย ตามบริบทของมันนะคะ นี่คือสั่งคอหมูนะคะ ชิ้นใหญ่มาก เราอยากทำแบบเป็นแรปไม่อยากกินปิ้งย่างนะคะ อุ้ยผักเหี่ยวหมดแล้วอ่ะ กิฟเซตผักแบบไม่สวยเลย นี่นะคะ น้ำจิ้มสูตร limited ของเรา เราก็จะเคล้ากับผักกับวุ้นเส้นนะคะให้มันเย็นเพราะมิฉะนั้นมันจะทานไม่ได้ เนื่องจากมันมีความร้อนอยู่ เปิดพัดลม นี่คือวุ้นเส้นของเรานะคะ มันเริ่มเย็นแล้วมันน่าจะทานได้ง่ายขึ้นสวัสดีค่ะ ผักอันนี้พอมันกินสุกเอาไปต้มแล้วมันอร่อยมากเลยนะครับ แต่เมื่อวานเรากินแบบสดมันไม่แซ่บ มันไม่อร่อย เหมือนเป็นกวางตุ้งอะไรสักอย่าง สั่งข้าวหมูแบบชิ้นใหญ่อลังการมากเลยนะคะ สั่งข้าวหมูนุ่มมากไม่มีความหยาบเลย สวัสดีค่ะ เราจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่เวลาทานสุกี้ชาบูหรือหมูกระทะเนี่ย เราจะมีภาชนะ ค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะภาชนะแรกก็คือจะเป็นถ้วยใส่น้ำซุปนะคะเพื่อเป็นการพัก อาหารเอาไว้ให้มันเย็นและมันก็จะได้ทานง่ายเราจะไม่ทานจากกระทะเลยนะคะเนื่องจากมันร้อน ภาชนะที่สองก็คือเป็นอุปกรณ์รองปาก แล้วก็จะคีบจากถ้วยตะกี้แล้วค่ะ เอามาใส่ในนี้อีกทีหนึ่ง แล้วค่อยรับประทานนะคะ ส่วนตัวเส้นเราก็จะคลีบเอามาไว้ก่อนเพื่อให้มันเย็นนะคะ ถ้าปล่อยมันอาจจะอืดมันจะไม่อร่อย แต่ถ้ามันเย็นแล้วเราก็สามารถกินจากในกระทะได้เลย ยกเว้นมันร้อนมากๆนะคะเราจึงจะเอามาแบ่ง แล้วค่อยรับประทาน ตอนนี้จะเหลือแค่ลูกชิ้นนะคะแล้วก็ตัวเห็ดนิดหน่อย ไม่มีสีเขียวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย